ว่าด้วยเรื่องการเปลี่ยนอาหารให้นกกรงหัวจุกนะครับสมมุติเราเคยกินอาหารตัวเก่าอยู่แล้วเราอยากจะเปลี่ยนอาหารตัวใหม่เพื่ออยากจะให้นกมันได้เปลี่ยนอาหารดูบ้างหรืออยากจะให้กินอาหารที่คิดว่าดีกว่าเดิมและจะทำให้นกสมบูรณ์และสดร้องกว่าเดิม ข้อควรคำนึงในการเปลี่ยนอาหารนกนะครับ คุณต้องสังเกตว่านกตัวนั้นนะครับ เป็นนกที่ขนเก่าอยู่หรือเปล่าถ้าเกิดกำลังจะถ่ายขนอยู่แล้วหรือกำลังทิ้งขนอยู่ขนแก่ได้ที่จังหวะดีๆแบบนี้แหละครับที่เราจะเปลี่ยนอาหารตัวใหม่นะโดยการที่เริ่มนะครับ ให้นกเนี่ยลองกินดูถ้าเกิดมันไม่กินเราก็ให้นกเนี่ยได้หิวก่อนโดยการปลดกล้วยมะละกอและเอาอาหารเดิมออกให้หมดเลยนะทิ้งเวลาไว้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงกว่าๆให้นกได้เกิดอาการหิวแล้วทำการใส่อาหารตัวใหม่ลงไปหลังจากนั้นนกหิวนกก็จะมากินเองนะถึงนกไม่เคยกินหรือใส่ไปเฉยๆแล้วมันไม่กินมันหิวมันก็ต้องกินจนได้นะครับนะ ผมได้มาทำคลิปนี้ก็เพราะว่าสมาชิกที่สั่งผลิตภัณฑ์อาหารนกกรงหัวจุกโอเย่ไปบอกว่าผมใส่ไปแล้วนกผมไม่กินอาหารของพี่เลยครับนะมันต้องใช้เวลาและก็มีเทคนิคในการทำนะครับผมถ้าไม่กินก็ใส่ผสมไปไปกับอาหารเดิมๆก่อนแต่ว่าเราจะไม่ได้รู้ว่าอาหารของผมเนี่ยมีคุณภาพเป็นแบบไหน นะครับเลือกใช้วิธีการที่เอาอาหารเก่าออกเอากล้วยออกให้หมดนะครับแล้วใส่อาหารนกโอเย่ลงไปและนกก็จะเป็นนกที่ชื่นชอบกินอาหารแบบนี้นะครับนกตัวนี้เอาเข้ามาใหม่นะครับกินอาหารยี่ห้อเก่าที่เจ้าของเดิมเนี่ยกินอยู่แต่ ผมใส่อาหารนกโอเย่ไปไม่กินไม่แตะไม่ต้องเลยนะครับยอมอดกินแต่กล้วยอย่างเดียวผมจึงทำการแก้ด้วยวิธีการปลดกล้วยและอาหารออกหมดเลยใส่ไปนี่คือวันที่สามและผมก็ได้ทำ แบบนี้และมันก็ลงมากินและก็กินอย่างอร่อยอร่อยเปลี่ยนเป็นคนละตัวกันกับตอนแรกที่ไม่เกาะอาหารไม่จิกไม่กินอาหารเหลือเต็มถ้วยไปหมดนะครับและคลิกดีๆเกี่ยวกับการ เปลี่ยนอาหารนกกรงหัวจุกเนี่ยนะครับนก เปลี่ยนบ้านใหม่มาเปลี่ยนเจ้าของใหม่มาเปลี่ยนสถานที่มาอยู่ที่เจ้าของใหม่นะครับทั้งอาหารก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับมันเป็นร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่นกจะ เริ่มต้นปรับตัวกับสภาพสิ่งแวดล้อมใหม่ที่อยู่ใหม่อาหารใหม่นะครับ เราต้องทำความเข้าใจว่าสัญชาตญาณของนกมันเป็นแบบนี้และการเปลี่ยนอาหาร